10 อันดับนักเตะที่มีผู้ติดตามในโซเชียลรวมมากที่สุดในโลก แน่นอนเลยครับว่ายุคสมัยนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะต้องเล่นโซเชียลมีเดียกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ และนักฟุตบอลเองก็เช่นกันครับ ซึ่งนักเตะหลายๆ คนก็มีสื่อโซเชียลมีเดียไว้คอยเชื่อมโยงระหว่างตัวเขากับแฟนคลับนะครับ ไว้คอยแชร์ไลฟ์สไตล์หรือแม้กระทั่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินให้กับนักฟุตบอลได้หลายล้านต่อ1โพสต์เลย และในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดู 10 อันดับนักฟุตบอลที่มีผู้ติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลกกันนะครับ ก็จะรวมทั้ง Facebook Twitter IG รวมถึง TikTok ด้วยนะครับอ่ะจะมีใครกันบ้างก็ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 สลาตัน อิบราฮิโมวิช จากเอซีมิลาน สลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มั่นอกมั่นใจในฝีเท้าของตนเองเป็นอย่างมากนะครับ และด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง และนั่นแหละครับจึงทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งจะว่ากันตามตรงฝีเท้าของเขาก็ร้ายกาจจริงๆแหละกวาดแชมป์มาแล้วมากมาย และด้วยเหตุนั้นนะครับจึงทำให้ผู้คนเนี่ยชื่นชอบในความเก่งของเขาที่ถึงขั้นโคตรโหดกระโดดยิง รวมถึงคาแรคเตอร์ความมั่นอกมั่นใจของเขา และด้วยเหตุนี้แหละครับจึงทำให้เขามีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆ ใน Facebook นะครับเขามีผู้ติดตามถึง 39 ล้านคน Instagram 55.4 ล้านคน Twitter 8.5 ล้านคน และ TikTok ไม่มีนะครับเขายังไม่เล่น รวมๆแล้วนะครับเขามีผู้ติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียอยู่ที่ 102.9 ล้าน follower นะครับ อันดับ 9 ฮาเมส โรดริเกส ฮาเมส โรดริเกสนะครับแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิล หลังจากนั้นเขาก็ถูกเรอัลมาดริดดึงตัวจาก AS โมนาโกไปร่วมทีม และเมื่อได้ย้ายมาอยู่กับทีมที่มีแฟนบอลมหาศาลจากทั่วทุกมุมโลกจึงทำให้ผู้คนเนี่ยรู้จักเขามากขึ้น ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มโด่งดังขึ้น และผู้ติดตามของเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ แต่เมื่อชีวิตมีขึ้นมันก็ต้องมีลง เขาเล่นให้กับเรอัลมาดริด 111 นัดยิงได้ 36 ประตู หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยให้บาเยิร์นเนี่ยยืมตัว และเมื่อได้กลับมาอยู่กับเรอัลมาดริดก็อยู่ได้ไม่นานครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน และล่าสุดก็อยู่กับอัลเรยันที่กาตาร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับฐานแฟนคลับรวมถึงผู้ติดตามที่เขาเคยสั่งสมเอาไว้นะครับมันก็มหาศาลมากๆนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยอยู่ในอันดับ 9 นักฟุตบอลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกนะครับโดยแบ่งเป็นดังนี้นะครับผู้ติดตามใน Facebook 36 ล้าน Instagram 49.8 ล้าน Twitter 19 ล้าน ส่วน TikTok ยังไม่มีนะครับรวมๆแล้วก็อยู่ที่ 104.8 ล้าน follower อันดับ 8 มาเซโลจากโอลิมปิกอส มาเซโลนะครับผ่านการค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริดมาอย่างยาวนานนะครับลงเล่นไป 542 เกม ยิงได้ 39 ประตู พาราชันชุดขาวคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย แต่งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา ล่าสุดนะครับเขาหมดสัญญากับเรอัลมาดริดและย้ายฟรีไปอยู่กับโอลิมเปียกอสที่กรีซนะครับนั่นแหละครับเขาผ่านการเล่นในระดับสูงกับเรอัลมาดริดมาอย่างยาวนานก็ไม่แปลกครับที่เขาจะมีแฟนบอลมาติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายมหาศาลนะครับโดยมาเซโลนะครับมีผู้ติดตามใน Facebook 28 ล้าน Instagram 58.5 ล้าน Twitter 12.7 ล้าน และเขาก็มี TikTok ด้วยนะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 12.4 ล้าน รวมๆแล้วเขามีผู้ติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆอยู่ที่ 111.6 ล้าน follower นะครับ อันดับ 7 คาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริด คาริมเบนเซม่านะครับย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงปี 2009 นะครับและก็ลงเล่นกับเรอัลมาดริดไปแล้ว 611 นัด ยิงได้ 327 ประตู และด้วยความเก่งกาจของเขาครับพาราชันชุดขาวคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ปัจจุบันก็เป็นเดอะแบกของทีมนะครับจึงทำให้แฟนคลับเนี่ยไปติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ มากมาย จึงทำให้ยอดผู้ติดตามของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับโดยใน Facebook นะครับเขามีผู้ติดตามอยู่ที่ 43 ล้าน Instagram 57.6 ล้าน Twitter 17.4 ล้าน ใน TikTok เขายังไม่เล่นนะครับ รวมๆแล้วอยู่ที่ 118 ล้าน follower โห อันดับ 6 เซคิโอ รามอส จากปารีสแซงต์แชร์กแมง เซคิโอ รามอสนะครับ โอ้โห เคยค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดอย่างยาวนานเหมือนกันครับ ซึ่งก็ไม่แปลกครับเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่มีผู้ติดตามมากมายนะครับจากทั่วทุกมุมโลก และด้วยคาแรคเตอร์ของเขาที่พร้อมบวกเพื่อทีมสุดๆ จึงทำให้แฟนๆเนี่ยต่างยกให้เขาเป็นหนึ่งในกัปตันในดวงใจเลยก็ว่าได้นะครับ และแฟนๆก็แห่ไปติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพราะว่าอยากเห็นไลฟ์สไตล์ของเขา โดยใน Facebook มีผู้ติดตามอยู่ที่ 38 ล้าน Instagram 53.1 ล้าน Twitter 19.6 ล้าน และใน TikTok 10.9 ล้าน รวมๆแล้วอยู่ที่ 121.6 ล้าน follower อันดับ 5 เดวิด แบ็คแฮม ตำนานแข้งทีมชาติอังกฤษ เดวิด แบ็คแฮมในสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่นะครับ เรียกได้ว่าทั้งเก่งและหล่อนะครับ ในด้านความเก่งของเขานะครับ กวาดแชมป์มาแล้วมากมายนะครับ ที่เด่นๆเลยก็คือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา 6 สมัยครับ และก็แชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัย แชมป์ลาลิก้า 1 ลีกเอิง 1 รวมถึงแชมป์อื่นๆอีกมากมายนะครับ และทีมเด่นๆเลยที่เขาเคยเล่นให้ก็จะมีแมนยู เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง เอซีมิลาน รวมถึง LA Galaxy ด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยเคยเล่นให้กับทีมดังๆ ทั้งนั้นเลย รวมถึงมีหน้าตาที่หล่อเหลามากๆ จนทำให้สาวๆเนี่ยหลงกันเป็นแถว รวมถึงมีเมียดังด้วย จึงทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเขาออกข่าวเป็นว่าเล่นเลยครับ ก็ไม่แปลกครับที่เขาจะมีผู้ติดตามมากมายในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเดวิดแบ็คแฮมนะครับเล่นโซเชียลแค่ 2 ช่องทางเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ Facebook กับ IG โดย Facebook ของเขานะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 56 ล้านคน ส่วนใน Instagram ของเขามีผู้ติดตามอยู่ที่ 15.1 ล้านคน เล่นแค่ 2 แพลตฟอร์มนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยอยู่อันดับ 5 แล้ว มีผู้ติดตามรวมๆอยู่ที่ 131.1 ล้าน followers โอ้โห ถ้าเล่น Twitter รวมถึง TikTok ด้วยเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเนี่ย อันดับที่ 4 โรนัลดินโญ่ตำนานทีมชาติบราซิล โรนัลดินโญ่นะครับความเก่งกาจของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับทั้งในนามทีมชาติและนามสโมสรนะครับในนามทีมชาติเนี่ยก็คว้าทั้งโคปาอเมริการวมถึงแชมป์ฟุตบอลโลกด้วย ในนามสโมสรก็กวาดหมดแล้วครับแชมป์ลาลิก้าแชมป์ UCL รวมถึงบัลลงดอร์ก็ได้มาแล้วครับเรียกได้ว่ากวาดมาหมดแล้วนะครับนั่นแหละครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับเขาจะแขวนสตั๊ดไปนานแล้ว แต่สิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้ภาพ skill ต่างๆ นานาที่โอ้โหเรียกได้ว่าแพรวๆและสวยงามมากๆ มันก็ยังอยู่คู่วงการฟุตบอลเสมอมาและจะอยู่ตลอดไป และด้วยชื่อเสียงความดังของเขาที่เคยสั่งสมเอาไว้ ก็ทำให้ผู้ติดตามของเขานะครับในปัจจุบันใน Facebook มีผู้ติดตามอยู่ที่ 54 ล้าน Instagram 67.7 ล้าน Twitter 20.9 ล้าน ใน TikTok ยังไม่มีนะครับ รวมๆแล้วก็ 142.6 ล้าน followers อันดับ 3 เนย์มาร์โอ้โห คนนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงครับความโด่งความดังของเขาเนี่ยมันสุดๆจริงๆครับ ดังตั้งแต่ตอนอยู่ซานโตสที่บราซิลนะก็คือด้วยสไตล์การเล่นที่แพรวพราว skill เนี่ยเต็มครับ และอยู่นอกสนามเขาก็มีความทะเล้นรวมถึงทรงผมของเขาก็เป็นเทรนด์อยู่บ่อยครั้งนะครับที่บราซิลตอนนั้น หลังจากนั้นเขาก็ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าและแจ้งเกิดในระดับโลกอย่างเต็มตัว กวาดทุกแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าโกปาเดเรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์สโมสรโลก หลังจากนั้นเขาก็ถูกปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยดึงตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดในโลก 222 ล้านยูโร นั่นแหละครับ หลังจากนั้นความซุปตาร์ของเขามันก็มาเต็มครับ ผู้ติดตามของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบมหาศาลนะครับ จนปัจจุบันนะครับเขามีผู้ติดตามใน Facebook 88 ล้าน Instagram 178 ล้าน Twitter 57.9 ล้าน รวมๆแล้วนะครับเขามีผู้ติดตามอยู่ที่ 323.9 ล้าน followers นะครับ โอ้โห อันดับ 2 ลิโอเนล เมสซี่จากปารีสแซงต์แชร์กแมง ลิโอเนล เมสซี่นะครับเรียบๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากนอกสนามนะครับไลฟ์สไตล์ของเขาก็ถ่ายรูปกับครอบครัว ลงรูปตอนเล่นบอลกับน้องหมารวมถึงลูกๆของเขา แล้วก็ถ่ายตอนซ้อมอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์นอกสนามของเขาไม่มีอะไรเลยครับ แต่เขาใช้ความเก่งพิสูจน์ทุกอย่างและซื้อใจแฟนบอลครับ ก็คือเขาเนี่ยกวาดแชมป์มาแล้วมากมายแทบทุกแชมป์ครับกับบาร์เซโลนาและเขาก็คือนักเตะที่คว้าบัลลงดอร์มากที่สุดนะครับ 7 ครั้ง และนั่นแหละครับ เมื่ออยู่ในสนามเนี่ยเมสซี่ยังกับปีศาจครับ เขามักจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์อยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้แฟนๆเนี่ยถูกใจและอยากแห่แหนเข้าไปติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อที่จะเห็นไลฟ์สไตล์นอกสนามของเขาบ้างนะครับ แต่เมสซี่นะครับเล่นแค่ 2 ช่องทางครับ นั่นก็คือ Facebook กับ Instagram นะครับ แต่แค่ 2 ช่องทางนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยอยู่อันดับ 2 แล้ว โดย Facebook ของเขานะครับมีผู้ติดตามมากถึง 106 ล้านคน ส่วนใน Instagram มีผู้ติดตามมากถึง 358 ล้าน followers โอ้โห <laughs> เกินไปแล้ว ส่วนใน Twitter นะครับ มี Account ทีมเมสซี่ด้วย แต่ผมขอไม่นับแล้วกันนะ เพราะว่าร้อยวันพันปีจะอัปเดตทีนึงอะแต่ถึงอย่างนั้นก็มีผู้ติดตาม 3.1 ล้านคนเลยนะ เมื่อรวมผู้ติดตามใน Facebook กับ IG นะครับ รวมๆแล้วเมสซี่มีผู้ติดตามมากถึง 464 ล้าน followers อันดับ 1 คริสเตียโน โรนัลโด จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โห คนนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ ความเป็นซุปตาร์ความโด่งดังของเขาเนี่ยมันที่สุดอยู่แล้ว คริสเตียโน โรนัลโด ทั้งไลฟ์สไตล์นอกสนาม มีทั้งรถซูเปอร์คาร์นาฬิกาแสนแพงรวมถึงเมียที่โคตรแจ่มของเขา ก็ไม่แปลกครับที่ผู้คนเนี่ยจะแห่ไปติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และในสนามนะครับเขาก็ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายครับกับทั้งแมนยูรวมถึงเรอัลมาดริดก็ไม่แปลกครับที่เขาเนี่ยจะมีแฟนคลับมากมายจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ซึ่งโรนัลโดก็เล่นอยู่ 3 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับนั่นก็คือ Facebook IG และ Twitter นะครับโดย Facebook มีผู้ติดตามอยู่ที่ 153 ล้านคน Instagram 477 ล้าน Twitter 103.3 ล้าน ส่วนใน TikTok นะครับยังไม่มีครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เหมือนจะมี account ของโรนัลโดขึ้นมาครับและมีเครื่องหมาย Verify สีฟ้าด้วยหมายติ๊กสีฟ้า ซึ่งหลายคนก็เฮ้ยฮือฮากันโดเล่น TikTok เหรอ ก็แห่เข้าไปติดตามเยอะมากเลยครับ แต่จนแล้วจนรอดก็เฉลยนะครับว่าโดยังไม่เล่น TikTok นะครับ จึงทำให้รวมๆนะครับ รวม Facebook IG Twitter ผู้ติดตามของโรนัลโดอยู่ที่ 733.3 ล้าน followers ครับ มากที่สุดในโลกนะครับโหสุดยอด และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่มีผู้ติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียรวมมากที่สุดในโลก แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงชอบอันดับไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน